คำว่าจะแนะนำกันเวงครั้งสุดท้ายก็หมายความว่าจะแนะนำกันไตเต็มแบบฉบับจริงๆเอาไว้เป็นหลักสูตรในการปฏิบัติประจำสำนักแล้วก็สำหรับอย่างอื่นก็ถือว่าให้เป็นเกร็ดความรู้างที่เรียกว่าเป็นเรื่องของพิชาสามัญญาหกปิสมิธายานนันก็จะไว้เป็นในคัดเศษสำหรับที่ จะออกให้กท่านนั้นหลายนารับฟังไปรับไปฟังกันเองแต่ว่าสำหรับเรื่องมหาสติปัฏฐานาสูตรนี้สอนแล้วก็บันทึกไว้ด้วยแล้วต่อไปก็จะให้รับฟังกันตลอดตลอดไปเพราะว่าหลักสูตรในมหาสติปัฏฐานาสูตรแต่และข้อแม้แต่านาปานบับ องสมเด็จพระสัมมา,ส,มาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสอนยาน,นิพานหมดเป็นอันว่ารมอย่างเดียวถึงนิพานเลยไม่ต้องไปทำกันทั้งหมดทั้งสี่บัปสี่เบอระทางกำบับเดียวถึงนิพานท่านสอนไว้อย่งงางนั้นจริงๆคราวนี้จริงจะบอกว่าจะสอนมหาปฏิปฐานาสูตรกันอย่างเต็มแบบฉบับจริงๆ แต่ถ้าเป็นนังสือก็เล่นเบเอนแน่แต่ผมไม่สนใจเรื่องนสือผมสนใจเรื่องเสียงแต่ก่อนที่เราจะสอนแนะนํากันในเรื่องมหาทิปฐิฐานนสูตรก็อย่าเพิ่งเอามหาติปฐานสูตรมาว่ากันก่อนเมื่อคืนวันนี้ผมได้พูดถึงอิธิบาทสี อันนี้ต้องระวังระวังให้ดีนะว่าในด้านจรณะสิบห้าเนี่ยผมถือว่าทุกท่านจำได้หมดเมื่อจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้หมดอย่ามีท่านองค์ใดองค์หนึ่งมาอ้างบอกว่าจำไม่ได้หรือไม่ได้ฟังที่นี่ไม่มีความต้องการจะได้ดินได้ยินถ้อยคำประเภทนี้ หรือไม่อยากจะได้ยินแล้วก็ไม่ต้องการจะได้ยินเมื่อได้ยินแล้วก็ไม่รับทราบถือว่าเข้ามาอยู่ในสำนักนี้แล้วต้องทราบแล้วก็ปฏิบัติได้ถ้าท่านองค์ใดหรือท่านบุญใดเรียนว่าไม่สามารถก็รีบย้ายไปเสียก่อนเข้าพรรษามิฉะนั้นเมื่อเวลาเข้าพรรษาแล้วจะลำบาก คำว่าไม่รู้ย่อมไม่มีในฐานะที่เราอยู่ในเขตของพระพุทธศาสนาที่ว่านั่งหลอกนั่งลวงชาวบ้านเขาว่าเราเป็นพระเป็นเลนเพื่อประโยชน์อะไรที่นี่ไม่ต้องการไม่ต้องการเอาเงินไปซื้อคนชั่วเข้ามาไว้ในสำนักความจริงผมอยู่ในสภาพเวลานี้ก็คล้ายๆกับซื้อคนเข้าไว้เพราะว่าผมจะต้องลงทุนทุกอย่าง เดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายประจำอยู่ในเกณฑ์หมื่นหมืนบาทเศษนี่มันใช้จ่ายกันเป็นภายในทสิว่าไม่เป็นวัตถุก,ก่อสร้างขึ้นมาแต่เงินจำนวนนี้ถ้าผมจะซื้อเอาเลี้ยงเอาคนชั่วเข้าไวน้นี่ผมก็สี้ดายสตังของผมไอ้สตังก็ไม่ใช่สตตังของผมสตตังของชาวบ้านคราชา,ชาวบ้านเขาให้มาด้วยบูชาพระพุทธเจ้า แต่ถ้าหากว่าจะเอาคนชั่วเข้ามาเลี้ยงเข้าไวน้นี่มันก็เสียข้าวเสียของเสียเสถาภาษาท่าของชาวบ้านเหมือนกับเอาปุ๋ยไปใส่ต้นขี้กานี่มันจะมีประโยชน์อะไรฉันขอท่านาหลายจงมีความเข้าใจเสชนว่าที่นี่ไม่ต้องการปริมาณของคนไม่ว่าคนชั่วคนดีไม่รู้ฉันต้องการดังนั้นคอยคนมาก ที่นี่ไม่ต้องการคนมากต้องการแต่คนดีถ้าคนดีมากพอใจถ้ามากแล้วชั่วไม่พอใจ้ะไม่ต้องการ <c oughs> เดี๋ยวก็จยาหาว่าสนับสนุนให้คนให้ชั่วขพรทุกท่านรู้ตัวไว้ด้วยนี่ก่อนที่เราจะพูดกันถึงสมมาหาปฏิปทานสูตร เมื่อวานนี้พูดถึงอิทธิบาตสี่ต้องจำให้ได้แล้วก็ทำให้ได้นะอย่ามาอ้างว่าจำไม่ได้ทำไม่ได้ยานนี้ไม่ได้ถ้าอ้างว่าจำไม่ได้ทำไม่ได้เชิญออกไปได้ทันทีที่นี่ไม่มีการปรววิสงสำหรับคนที่ไม่มีสมรรถภาพแล้วก็อยากให้ออกไปให้เร็วที่สุดที่จะเร็วได้ นี่ก่อนจะพูดเรื่องมหาปฏิปทานวันนี้ก็พูดเรื่องบารมีต่อในอิทธิบาทสี่เราต้องทำให้ครบถ้วนนอกจากนั้นก่อนที่จะเจริญพระกรรมฐานด้วยการที่เข้ามาเป็นพระเป็นเองคนดีจะเจริญหรือไม่เจริญก็ตามจะต้องปรับปรุงบารมีสิบให้ครบถ้วน นี่ถือเป็นกฎตายตัวอีกเหมือนกันอย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่พูดให้ฟังเฉยๆนะเรื่องที่พูดให้ฟังนี่ให้ถือว่าต้องนำปฏิปไตปฏิบัติได้ครบถ้วนแต่ว่าท่านองค์ใดไม่สามารถจะปฏิบัติครบถ้วนได้ก็จงทราบว่าท่านองค์นั้นเป็นบุคคลที่สำนักนี้ไม่พึงปรารถนาเอาไว้ ถ้าหาคนปฏิบัติไม่ได้เลยทั้งหมดผมอยู่อง,องค์เดียวสบายอยู่คนเดียวมีความสุขแต่ว่าคนดีอยู่มากผมชอบใจผมก็มีความสุขถ้าคนเลวอยู่ไม่แต่คนเดียวผมก็มีความทุกข์ผมไม่ต้องการเป็นอันว่าบาร,รมีสิบราการนี้ต้องทำให้ครบถ้วนทุกอย่างอย่าถิอว่าเพื่งบวชใหม่นะ ยังไม่รู้ยังมาศึกษานี่แม้แต่คนที่ยังไม่มาคนที่มาทีหลังยังไม่มาก็ต้องถือว่ารู้ด้วยต้องถือว่าปฏิบัติครบด้วยถ้าเขาทำไม่ได้ก็จะต้องเชิญเขากลับไปนี่ทราบกำหนดระเบียบภายในของเราไว้นี่คำว่าบาร,รมีนี่แปลว่าเต็ม หรือว่าทำกำลังใจให้เต็มจำให้ดีนะมีสิบอย่างคือหนึ่งทานการให้เรามีอารมณ์อยู่เสมอว่าเราจะสงเคราะห์คนสัตว์อื่นให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะเพึงให้ได้ถ้าเราสามารถจะสงเคราะห์ได้ได้วยวัตถุแล้วก็ให้ด้วยวัตถุ ถ้าเราไม่มีวัตถุเราก็จะสงเคราะห์ด้วยกำลังทางกายเขาช่วยเหลือถ้าไม่สามารถจะสงเคราะห์ในกำลังทางกายได้เราก็จะสงเคราะห์ด้วยปัญญาตอนนี้สำหรับการให้เราเต็มใจอยู่เสมอเพื่อการให้นี่มันตัดการสะสม บุคคลผู้ต้องการให้นี่ไม่ใช่เขามันเป็นการตัดการสะสมตัดความโลภในการตัดความโลภในการให้นีองคสมเด็จพส,สัมมาสมพุทธเจา้าถือว่าดีเป็นกิจของพิสุธรณีทั้งหมดหรือท่านพระโยคาวาจรทัหลายจะต้องทำแต่ว่าการให้นี่ก็ต้องดูคน ไม่ใช่ศักแต่ว่าคนเราก็ให้แต่ให้แล้วจะเป็นโทษย้อนมาภายหลังก็จงยกงดการให้เสียให้แล้วจะเดือดร้อนให้แล้วจะมีภัยอันตรายงดไม่ให้ไม่ใช่ว่าจะให้ดะก็ต้องดูการควรให้ไม่ควรให้ทั้งนี้ก็ต้องตูดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะสแสดงพระธรรมเทศนาโปรดใขรองค์สมเด็จพระจอมไตรต้องพิจรารณากรว่าการเทศนี้จะมีผลไหมแต่ว่าเทศไปไม่มีผลองค์สมเด็จพระทศพลก็ไม่เทศนี่การให้ทานของเราก็เหมือนกันจิตเราพร้อมเพื่อการให้เป็นการตัดโลภความโลภ ไม่ใช่พร้อมเพื่อสะสมแต่ว่าทรัพย์สินเขาสงที่เขาให้มาชาวบ,บ้านถวายมาต้องรักษาศรัทธาเขาไว้ไม่ใช่ไปทิ้งไปคว้างไปทาลายทางกําลังใจของชาวบ,บ้านให้เสียไปแต่ของมันมีมากเท่าไรก็ตามจงมีความรู้สึกว่านี่เป็นของของพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของเราเราเป็นผู้อาศัยพระพุทธศาสนาใช้เท่านั้น เท่านี้จิตมันก็ไม่ติดในลาบสกาละนี่ต้องทำอารมณ์ให้เต็มสองศีลและบาร,รมีก็หมายความว่ามีกำลังใจรักษาศีลให้ครบถ้วนบริบูรณ์ศีลมีกี่สิกขาบทเขาอ่านให้ฟังกันเขาพูดให้ฟังกันทุกเย็นทำลาบํำรามี ถ้าจะมัน,นั่งแก้ตัวว่าไม่รู้นะมันไม่ได้ถ้าคิดว่าจะไม่รู้ก็รีบออกไปที่จากที่นี้เราไม่ต้องการคนที่ใช้คำว่าไม่รู้ว่าศีลมีกี่สิกขาบทและอารมณ์ของตนจะต้องเป็นผู้เต็มบริศีลที่เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน สำหรับทานก็ได้แกรจาคานุสติกรรมฐานนึกถึงการให้ทานการสงเคราะห์อยู่เสมอใครคนในสิ่งก็ตนนมัดระวังสิลให้บริสุทธิ์ให้มีกำลังใจเต็มอยู่เสมอไม่ท้อถอยข้อต่อไปเรียกว่าเนคขมะบารมีเนคขมะแปลว่าการถือบวชคำว่าบวชในที่นี้ต้องหมายถึงว่าบวชใจ ให้บวชากายภายนอกเนี ern, ่ยเพียงแค่โคนหัวห่มผ้าเหลืองเขายังไม่ถือว่าเป็นการบวชดีไม่ดีก็เรามีสภาพเลวกว่าชาวบ้านเขาก็มีนักบวชนะศักแต่ว่าบวชเข้ามาเท่านั้นไม่ประพฤติพระธรรมระวิในนิเนคขมบรามีตัวนี้ก็ได้แก่การระงับจิตให้ชนะนิวรห้าอยู่เสมอ คือหนึ่งเราจะไม่มัวเมาในกามฉชันทะคือไม่เมาในรูปสวยในเสียงเพราะในกลิ่นหอมในรสอร่อยในการสัมผัสระหว่างเพศเป็นอันว่าขอ้อนี้เราจะต้องใช้กายยกตานุสติกาสุปกรรมฐานเข้าประหารประหารไว้เป็นปกติแล้วก็เราจะต้องระงรับความโกรธความเจบ็บปวด ความโกรธความเรียบ,บาที่จะต้องไม่มีในจิตของเราเบ่งเอิญมันจะมีก็ระงับเส้นโดยเร็วอย่าให้มันไหลมาทางวาจาหรือว่าไหลมาทางกายวิธีระงรับกิเลสตัวนี้ก็ได้แก่การเจริญพรมวิหารสีหรือว่าวันนะกะสินสีไี้กระสินสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาว อันนี้ขอท่านหลายต้องมีกำลังใจเข้มข้นให้เต็มอยู่เสมอการอยู่ด้วยกันที่บอกว่าเข้ากันไม่ได้ในม่ขาดตัวนี้หรือว,ว่าขาดบาร,รมีก็ไม่ควรจะมีผ้ากาสาวพัดอยู่ไม่ควรจะอยู่ในร่มเงาของกาสาวพัด ในเมื่อเราบัวก็มาเป็นสาสตรุขยพุทธจีนรสถมีศีลบริสุทธิ์ถ้ามีเป็นศีลปธิศีนมีอิทิบาสีมีบารมีครบอยู่กันยังไงก็อยู่ได้ไอ้ที่บอกว่ารวมกับใครไม่ได้เขาสแสดงว่าความเลวมันมากไม่ได้มีสภาวะคืออารมณ์เป็นพระอยู่เลย นี่เนคขมะบร,รมีต่อไปก็ตัดอารมณ์ฟุง้งซ่านตัดความสงสัยด้วยกำลังของปัญญาต้องเอาอย่างนี้นะให้มันได้นะต้องได้ต้องเตรียมพร้อมไว่อิทิบาทสีก่กบ,บร,รมีสิบต้องพร้อมไว้ก่อนเสมอไม่ใช่จะมานนั่งหลับหูหลับตาภาวนา ว่าอย่างงน้นว่าอย่างนี้แต่คุณธรรมที่ดีจริงๆเบื้องต้นไม่ทําไม่มีครบธรรมไปกี่โกรธปีมันก็ไม่ได้อะไรมีแต่ความเร็วนี่มามาปัญญาบาร,รมีเพื่อต้องมีปัญญามีกําลังใจทรงปัญญาให้เต็มปัญญานี่รู้อะไรมันดีรู้อะไรมันชั่วต้องใช้ปัญญา พวกเรานี่มันโตกันมากแล้วไม่ใช่เด็กปัญญาในขอบเขตของพระพุทธศาสนาหนึ่งสัพปะปาปัสสะกรณนังเราไม่ทำความชั่วทั้งหมดใช้ปัญญาค้นคว้ารธรทมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าทำส่วนใดชั่วทำส่วนใดดีทำส่วนใดชั่วทำลายล้างให้หมดแยกเกิดขึ้นกับจิต ห้ใช้ปัญญาคนระมัดระวังไว้กุศลสุภสมุทาทำแต่ความดีทุกอย่างสัจจิตาปรโยธปันญังทำใจผ่องใสเดิมหน้าการเจริญสมถะภาวนาและวิปัสนาภาวนานี่ปัญญานี่ต้องเต็มเป็นปกติอย่าให้มันบกพร่องอย่ามันนั่งใช้คำว่าไม่รู้กัน ที่นี่ไม่มีคําว่าไม่รู้จําไม่ด้วยเพราะว่าตำราตำรามีเทปเสียงก็มีจะฟังกันอะไรก็ได้ฟังกันเองโดยไม่ต้องเสียเสตังวนันละสีเวลาตำราตำราก็มีดยูยังบอกว่าไม่รู้แล้วก็เชิญออกไปได้ท,ทันทีมาวิทยะบรบมีความเพียร การต่อสู้กับอุปสรรคที่เกิดกับอารมณ์ใจเราจะทำดีแต่อารมณ์ใจมันชั่วดีตรงไหนชั่วตรงไหนอารมณ์แก้เขามีแล้วในพระกรรมฐานใช้ความพยายามค้นคว้าอารมณ์ในพระกรรมฐานเขามีทั้งคัดเศษมีทั้งเทพให้รับฟังมีทั้งเทพสำหรับไปฟังเองมีทนาสี มีอยู่แล้วถ้าอารมณ์ชั่วอย่างใดนางไหน,หนไม่เกิดใช้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งที่มีคู่ปรับกันดูตัวอย่างในจริตถกถ้าอารมณ์ความชั่วเกิดกับราคาจริตรักสวยรักงามก็ใช้กายยกคตานุสติหนึ่งอสุภกรรมฐานสิบเข้าประหัดประหารทันทีถ้ามันมีอารมณ์หนักในโทสะจริต ก็ใช้พรหมวิหารสีใช้พรหมวิหารสีกับกสินสีถ้ามีวิตกจริตหรือว่าโมหจริตก็ใช้อนาปานุสติถ้ามีศรัทธาจริตตัวนำดีตัวนี้เราก็ใช้ ใช่อนุสติหกคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติถ้ามีอารมณ์ผ่องใสฉลาดเราก็ใช้มรณานุสติกมรฐานอาหารไรวระดิคุณสัญญาจตุธาประานสี่อุปสมานุสติกมรฐานนี่อารมณ์ชั่วที่จะรู้ตัวจะพึงแก้เนี่ยเขามีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะมาบอกกันว่าไม่รู้ไม่ได้ใช้กำลังใจเข้าต่อสู้กับมันความชั่วอย่าคบมันไว้นี่มาได้ขันติบารมีความอดทนความอดกลั้นในขณะที่ไนนะม่ต้องต่อสู้กับรมชั่วแต่รมชั่วมันมีอยู่แล้วในการก่อนต่อมารมชั่วมันเข้ามาขัดขวางความดีของเราก็ต้องใช้คันติความอดทน ไม่ท้อแท้ไม่พ่อแป่ไม่เป็นคนที่ไร้กำลังเขากำลังใจมาสัจจบารมมีราจะถือความจริงใจไว้เสมอว่านิพานัสะสะสติกริยายะเอตังกาสาวังกะหติตวาเรารับผ้ากาสาวาพัดเพื่อทำให้แจ้งสิงพนิพันตัวนี้จะต้องเอาจริงเอาจังกับมันอยู่เสมอ เราจะไม่ท้อถอยต่อประสักใดๆทั้งหมดนี่ต่อไปในขั้นอดิฐานนาะมีคือความตั้งใจมั่นการทรงกำลังใจไว้เป็นปกติว่าเราคิดว่าในขณะนี้เราจะเอากำลังชนะอะไรกันแน่เราบวชเข้ามาปฏิบัติกันแบบประเภทที่ว่าลอยแพรอะไรก็ได้อย่างนี้มันก็ไม่ถูก อันดับต้นจับอารมณ์อันหนึ่งที่เราพอที่จะชนะได้นั่นก็ได้แก่อารมณ์ของพระโสดาบันศึกษาอารมณ์ของพระโสดาบันไว้ว่าหนึ่งพระโสดาบันสากายทิฏฐิละได้จึงมีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายแน่แต่ว่าไม่รู้เวลาตายพร้อมอยู่เสมอว่าจะตายแต่ก่อนจะตายเราจะทรงความดี โดยการมีพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐานเป็นประจำใจเพื่อป้องกันความทุกข์ในวันหน้าและเราต้องการปันผิดอบายภูมิสีเบกการคือนรกเปรตอสุรกายสิเดสติฉานไม่มีกับเราเราจะไม่ไปแดนนั้นด้วยการรักษาสินบริสุทธิ์ตั้งใจอธิษฐานเขไวใ้ให้อัรมนี้มัส่งตัว อารมณนี้ได้แล้วก็ก้าวไปสู่เป็นพระอนาคามีเลยสักิทาคามีไม่ต้องพูดกันอน,นาคามีก็รวบรวมกำลังใจในกายยกตานุสติราสุปกรรมฐานคู่กับปัญญามาประหัตประหารกามาชันท้าให้พินนัดไปจากจิตไม่ใช่ระงับนี่ธรรมาบารมีนี่ระงับนี่ทำลายให้พินาศไป แล้วทำลายกาลังใจที่มีปริฆะที่มีอารมณ์ขัดข้องให้มันหมดไปด้วยอำนาจของโทมวิหารสี่หรือกสินสี่คู่กับปัญญานี่อธิฐานบาร,รมีต้องตั้งจุดไว้อย่างนี้ว่าเป็นประสตนาบันแล้วเราจะเป็นอนาคามีเลยเพราะสกิทาคามีก็มีกําลังเท่าๆกันแต่ยอดมันสูงกว่ากันนิดหน่อย หรือมชนั้นก็ต่างใจมุ่งหวังว่าเราจะเอาอรหัตผลอันนี้ไม่อยากเราะว่าการพิจารณาคือทําลายลกิเลสคือสังโยชน์ทั้งสิบประการเราทําละข้อเดียวคือข้อสกายทติทีด้วยการพิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเรา จนทั้งอารมณ์จิตเราไม่เกาะอ,อยู่ในขันห้าเราก็เป็นพระอรหันต์อดีฐานบารมีต้องตั้งมั่นไว้อย่างเลวที่สุดคุมอารมณ์ไม่ว่าเราจะต้องทรงความเป็นประสูาบันให้ได้ถ้าบังเอิญมันยังไม่ได้เขาเรียกว่าผู้ปฏิบัติเพื่อประสูดาบันก็ยังมีความดีอยู่มาก <c oughs> ไม่ใช่ว่าเราจะเทะเยอทยาน แต่ว่าขอบเขตของพุทธศาสนาต้องเป็นอย่างนั้นนี่เมตตาบารม,มีอารมณ์ความรักตัวนี้มีความสําคัญมากความรักนี่ก็หมายว่าความว่าเราจะรักคนก็ดีเราจะรักใส่กนดีคนอื่นก็ตามตัวเราเองก็ตามสัตว์เองก็ตามเราจะมีความเห็นอกเห็นใจมีความรักสม่ําเสมอกัน ถือว่าเขากับเรานี่มีสภาวะเท่ากันมีความปรารถนาเสมอกันรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันเขาไม่ต้องเราไม่ต้องการศัตรูชั้นใดคนอื่นนะสัตว์เองก็ไม่ต้องการศัตรูชช้นนั้นเมื่อเราไม่ต้องการศัตรูเราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรูกับบุคคลอื่น เราไม่ต้องการความทุกข์ที่บุคคลอื่นจะบันดาลให้กับเราเราก็ไม่บันดาลความทุกข์ให้แก่บุคคลอื่นเราต้องการความสุขในการเกื้อกูลจากคนอื่นเพื่อเราเพียงใดเราก็มีความปรารถนาในการเกื้อกูลให้คคอื่นมีความสุขเหมือนกับเราที่ต้องการอารมณ์เมตตามันก็จะสมบูรณ์ จัดเป็นเมตตาบารมีสมบูรณ์นี้ต้องจําไว้แล้วก็นึกไว้แล้วก็ทรงไว้ในใจเสมอเสมอนี่ก็ทําด้วยมาบารมีสุดท้ายที่เรียกว่าอุเบกขาบารมีคือวางเฉยเฉยตัวนี้ไม่ใช่เฉย,ยแบบแบบไหน,นอุเบกขาตน้นเ็ามีหานสี่เฉยตัวนี้นด้แกแสงขารูปเปกขายาน เฉยในขันห้าวเฉยในกฎของกรรมต่างๆเฉยในโลกธรรมคือว่าไม่หวั่นไหวในโลกธรรมไม่ติดนลลาบยศสนเสริญสุขไม่เร่าร้อนมันลาบเสื่อมไปยศเสริญไปนินทาแล้วก็ทุกเกิดขึ้นมีอารมณ์สบายถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่กฎของกรรมใดๆที่มันเกิดมาเป็นผลเอื่อความสุขและความทุกข์ก็ถือว่านี่มันเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องคิดอะไรธรรมดาของชาวโลกเกิดมามันต้องเป็นอย่างนี้แล้วต่อมาแต่กานห้าของเรานี่มันถึงีะต้องแตกสลายไปแล้วก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแก่แล้วก็เชิญแก่ป่วยแล้วก็เชิญป่วยจะตายก็เชิญตาย ฉันรู้แล้วว่าน,นายจะเป็นอย่างนั้นอรบ,บันดาท่านมายคาวาจรทุกท่านเมรมีสิบปการก็ดีแล้วก็อิธิบาทสี่ก็ดีเป็นสภาวะที่มีความจำเป็นที่พวกท่านทั้งหลายจะต้องทรงไว้ในกำลังใจเสมอแล้วก็ปฏิบัติด,ด้วยจึงจะช่วยบรรดาพวกท่านทั้งหลายพอจะเป็นพระขึ้นมาบ้าง ถ้ายังไม่ถึงพระโสดาบันอะไรสำหรับคืนนี้การแนะนำกันก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ท่านทหลายเป็นนั่งทบทวนด้วยกำลังใจวิติบาทสี่มีอะไรบาร,รมีสิบมีอะไรอันนี้ต้องทบทวนทุกวันตื่นขึ้นมาเช้าเรยมตาใหม่ใทบทวนนบบารมีสิบประการอิธิบาทสีว่าเราบกพร่องอะไรบ้าง วันทั้งวันเราต้องไม่ลืมอิทธิบาทสีแล้วก็บรารมีสิบเวลาจะนอนใก,กล้จะหลับก็พิจารณาใหม่ว่าอธิบาทสี่บรารมีสิบนี้ระบบพร่องคอไหนบ้างถ้าบกพร่องก็รีบแก่เสียแเราสำหรับวันนี้เวลาก็เกินแล้วต่อจากนี้ไปพขามันดาสาวกขององค์สมเด็จพระบะิตแก้ว จงพากันใช้เวลาของท่านให้เป็นประโยชน์ในการใคร่คนในบทพระธรรมคําสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัาสมสพุทธเจ้าพาสอสมควรกเวลาที่ท่านต้องการสวัสดี